สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้ ช่องหมูเล็กสเตชั่นจะพา มาชมต้นแอปเปิลนะครับ ที่ปลูกเอาไว้ที่สวนนะครับจากการเพาะเมล็ด โตแล้วนะครับผมเพาะไว้นานแล้วนะครับ ได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับเอามาลงหลุมปลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมเลยนะครับ เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะครับข้างหลังเป็นถนนนะครับติดสวนนะครับ เสียงรถอาจจะดังนะครับ ต้นแอปเปิลที่ผมปลูกนะครับเป็นการเพาะเมล็ด เองนะครับที่ซื้อมาจากตลาดแล้วผม ได้กินเนื้อและ เอาเมล็ดมาเพาะนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับต้นใหญ่อยู่ สูงประมาณ เกือบถึงหน้าอกเลยนะ สูงอยู่นะครับ ป่ะนี่นะครับ สังเกตที่ต้นนะครับเนี่ย เกือบเท่านิ้วมือเลยนะครับประมาณ 3-4 เดือนนี่แหละครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ปลูกไว้ ประมาณ 3-4 ต้นนะครับเนี่ย ที่เกิดจากการเพาะเมล็ดนะครับป่ะเดี๋ยวผมพาไปชมกัน
ครับนี่เลยครับ ต้นแอปเปิลที่ปลูกไว้นะครับที่สวนของเรานะครับ เจริญเติบโตดีมากเลยนะครับช่วงนี้ ฝนตลอดนะครับ นี่สังเกตที่ใบนะครับอาจจะมี แมงกินใบเล็กน้อยนะครับ พิกัดสวนของเราก็อยู่ที่ บ้านสนวนในหมู่ที่3นะครับ นี่นะครับ ใบอาจจะมีรูใบไม่สวยนะครับเพราะ เราไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆนะครับปลูก แบบอินทรีย์นะครับสวนของเราทำแบบอินทรีย์นะครับ นี่นะครับ โคนต้นก็มีแขนงเล็กๆออกมาด้วยครับ กำลังสวยเลยนะครับกำลังแตกยอดนี่ กำลังแตกยอดสวยนะครับ คาดว่าน่าจะติดผลนะครับ ก็ต้องลองดูหน่อยนะครับ มันเป็น ของที่เราต้องลองนะครับเกษตรกรครับ ผมก็ลองผิดลองถูกนะครับเพาะได้ประมาณ 3-4 ต้นนะครับที่ปลูกไว้ ในสวนหมูเล็กสเตชันของเรานะครับ นี่ครับสวยอยู่ครับต้นแอปเปิลนะครับแอปเปิลจริงๆนะครับจากเม็ด เกษตรกรควร ทดลองปลูกทดลองเพาะดูนะครับ ไม่ยากหรอกครับ ผมก็ลองผิดลองถูกมาเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับเป็นต้นที่ เพาะตอนหลังนะครับ หลังจากต้นใหญ่นะครับก็ทยอยเอามาลงนะครับ ทยอยเอามาลงครับต้นนี้ก็ต้นเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมอีก 2-3 ต้นนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ต้นกล้วยก็สวยนะครับ นี่คือต้นแอปเปิลสตาร์นะครับ หรือแอปเปิลน้ำนะครับ อันนี้ก็ลองเหมือนกันครับ เกษตรกรลองไม่มีที่สิ้นสุดนะครับลองไปเลยครับ ใบเขียวสวยนะครับเนี่ย ไปดูต้นแอปเปิลกันดีกว่าครับ นี่นะครับต้นที่2ครับ ต้นที่2นะครับไม่ค่อย เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับ มันอยู่ในร่มกล้วยหรือเปล่าครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับต้นนี้ประมาณหัวเข่านะครับต้นนี้มาดูอีกต้นหนึ่งครับกำลังสวยเลยครับ กำลังแตกยอดเหมือนกันครับ นี่ครับผม ใบเขียวขจีเลยครับแตกยอดสวยงามมากนะครับ ดูครับ แอปเปิลที่เกิดจากการเพาะเมล็ดทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับใกล้ต้นกระเจี๊ยบนะครับนี่ครับ ก็กำลังแตกยอดเหมือนกันนะครับผมจะดูแลให้อย่างดีนะครับ นี่นะฮะ และนี่คืออีกต้นหนึ่งนะครับใกล้ๆกันเลยนะครับแอปเปิลแท้ๆนะครับ ยอดอย่างสวยนะครับ ต้นก็แข็งแรงใช้ได้อยู่นะครับ สวยจริงๆนะครับ อาจจะรกหน่อยนะครับ ยังไม่ได้เกี่ยวหญ้านะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้แหละครับสวนของหมูเล็กสเตชันนะครับกำลังเริ่มนะครับ กำลังเริ่มลงมือนะครับ หาของแปลกๆมาปลูกนะครับนี่นะ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบ กับต้นแอปเปิลต้นนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับ คลิปต้นแอปเปิลที่ผมนำเสนอไปนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ อยากให้เกษตรกรทุกท่านนะครับ ทดลองปลูก ไม่มีสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดหรอกครับสำหรับเกษตรกรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ ช่องสวนหมูเล็กสเตชั่นนะครับ เพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับคนทำคลิปทำเกษตรนะครับ หรือไม่ก็คลิปอื่นๆนะครับ ผมจะถ่ายไปทั่วนะครับ สำหรับคลิปพาชมต้นแอปเปิล ถ้าได้ผลผลิตยังไงนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้ พี่น้อง ชาว YouTube และเพจสวนเกษตรเราได้ชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบ การนำเสนอต้นแอปเปิลไว้เพียงเท่านี้นะครับ เกษตรทุกท่าน ควรลองครับ ของแปลกๆใหม่ๆนะครับ เราต้องลองนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ